เดี๋ยวต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อยู่ อยู่ ว่าแล้วต้องเป็นชะโด นี่ครับ กัดชะโดกัดนะครับ กัดเจ้าเช็ดเข้นะครับสีขาวนะครับหางแดงนะครับ กัดสีขาวหางแดงนะครับ กัดไม่แรงนะครับชะโดป๊อก อันนี้กิฟผม ใหญ่นะครับ ใช้กิฟใหญ่เลยวันนี้ กิฟใหญ่แต่สายเล็กนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ กับผลงานเจ้าเช็ดเข้นะครับชะโดป๊อก